วันนี้จะมาแนะนำยางลบค่ะ อันนี้ก็จะเป็นยางลบทั่วไปธรรมดาเลย หาซื้อได้ทั่วไป อันนี้เป็นยางลบของไดโซ อันละหกสิบบาท มันจะบางนิดนึงนะคะ ตัวมิลมันหนาจะประมาณ ประมาณไม่ถึงเซนอะ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด มิลประมาณนี้ อันนี้เป็นยางลบจีนความหนาก็จะประมาณเกือบหนึ่งเซนได้อยู่ค่ะ ก็คือมันก็จะหนักเนื้อเนื้อตัวยางลบมันก็จะแน่น ส่วนอันนี้เป็นยี่ห้อดีมากของญี่ปุ่น อันนี้เลยนะคะ ก้อนหนึ่งก็แพงมาก เป็นยางลบญี่ปุ่น แต่คือตัวผิวเนื้อสัมผัสมันดีมาก เดี๋ยวแกะให้ดู มันก็จะมีแบบทั้งก้อนใหญ่ก้อนเล็กอะไรอย่างเงี้ย เนี้ยก็จะความหนามันก็จะหนา ถ้าเทียบความหนาของแต่ละยางเนี่ย ดูยางลบญี่ปุ่นยางลบจีนความหนาของยางลบญี่ปุ่นเขาทำมาเฉพาะ เลย อันนี้คือยางลบไดโซมาเทียบความหนา